ฝึกฝึกกำลังขาในหมอนรองกระดูกทับเส้น ถ้าถ้ากล้ามเนื้อขานี่แข็งแรงมันจะหาย เขาเขาบอกคนเรานี่มวล กล้ามเนื้อกับเลือดอะไรอยู่ที่ขามากกว่าลำตัว ถ้าถ้ากำลังขาแข็งแรงก็ก็อายุจะยืน ถ้าขาไม่มีแรงมันไหนก็ ระบบ ที่ สะสมไอ้เขาเรียก energy อะไรมันจะน้อย พลังงาน ถ้าถ้างอเข่าก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแฮมสตริง ต้นขาด้านหลัง ทีนี้ต่อไปอาจารย์ลุกขึ้นนั่งมาไหว้ขาตรงนี้ นั่งไหว้ขา นี่เรา ใส่ให้ ช่วง มือค้ำนั่งกับขอบเตียงแล้วเหยียดเหยียดขาขึ้นมากระดกข้อเท้า ลง ประมาณนั้น สองเซตเซตละสิบครั้งได้ สาม สี่ ห้า หกอันนี้ก็กล้ามเนื้อ ต้นขาด้านหน้าเรียกว่าควอดริเซ็ป กล้ามเนื้อนี้ถ้าถ้าไม่ไม่มีแรงเราล็อกเขาไม่อยู่ขึ้นบันไดไม่ไม่ได้ กล้ามเนื้อควอดริเซ็ป บางคนรีบ เหมือนพวกโปลิโอนะกล้ามเนื้อนี้รีบเวลาเดินต้องต้องใช้มือล็อก แล้วเดินอย่างก้มก้มตัวไป ทีนี้ก็ได้ยืนได้ยืน เหยียบปลายเท้าใช้ไม้หน้าสาม ล็อก แล้วก็ยิงขึ้นอันนี้ได้น่อง น่องก็กล้ามเนื้อ gastroc gastrocnemius หรือ gastrocsoleus มันมีมัดเล็กว่า soleus มัดใหญ่เป็น gastrocnemius ก็ ถ้าหมอนรองกระดูกทับเส้นกดกดเส้นประสาทขานานๆเนี่ย กล้ามเนื้อทั้ง quadriceps hamstring กับ gastrocnemius นี่มันจะลีบหมด บางคนบางคนปล่อยไว้เป็น หลายปีแล้วพอผ่าตัดหายเจ็บแต่ กล้ามเนื้อลีบไม่หายก็ก็เดิน ขาเป๋เลย แต่มันไม่เจ็บแล้วนะ ทีนี้ก็ประมาณสองเซตเซตละสิบครั้ง ทีนี้อีกท่าเรากลับกัน ต้องต้นมาอยู่แบบนี้แต่เลื่อนไม้ออกไปก่อน เลื่อนไม้ออกมานิดนึง แล้วยืนขณะนี้ ฝึกกำลังขามันใช้ใช้น้ำหนักตัวเป็นตัวถ่วง ก็แล้วเรานั่งลงระดับเก้าอี้นะระดับเก้าอี้ แล้วใช้กำลังขา ทรงตัวไว้แล้วก็ขึ้นตรง นะ นี่ ประมาณ ห้าครั้ง หยุดทีทำทำสามสามเซตเซตละห้าครั้ง บอกอ่าทีนี้ กำลังขาแข็งแรงแล้วมันมันจะดีขึ้น เอ่อหนึ่ง อยู่ถ้ารู้สึกไม้ไกลไปก็เราขยับเข้าได้ อืม หน้าตรงหน้าตรง มองล่าง นี่ฝึกชุดชุดฝึกกำลังขาของ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้น คนฟรีครับมันมันมีสามสี่ชุด ฝึกวันละชุดวันละชุดต่อไปก็จะไม่เป็นอีก แต่อย่าลืมตัวห้อยหัวนะ ว่าตัวนี้เป็น เป็นหมอของคนไข้ได้ คือ ถ้าหมอยาก็บางทีก็บอกว่าเป็นเป็นหายหาย ก็หมออาจจะไม่อยากไปแก้ชีวิตประจำวันของเรา ก็บอกว่าก็เหมือนหวัดนั่นแหละเดี๋ยวเป็นแล้วก็หายได้ แต่ถ้ากายภาพเรามองลึก ไปถึง กิจวัตรประจำวันของคนไข้ได้ทำให้ถูกต้องมันก็ เป็นการป้องกันส่งเสริมโรคด้วย แต่แต่ถ้ารักษาหรือฟื้นฟูมันมันแก้ที่ไป อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจ็บอีก ขึ้นกับอาชีพอาชีพที่ว่าต้องใช้หลังมาก ขับรถเยอะ ทำสวนก้มก้มเงยเงย หรือว่าพวกเล่น ธุรกิจ คอมพิวเตอร์นั่งนั่งทั้งวันทั้งคืนก็เจ็บหลัง